ญา สังขารูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ
เยสัง ปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง Taramāno so bhagavā จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ bhagassa panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā
เวทนาไม่เที่ยง
Saññā aniccā สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā
เวทนาไม่ใช่ตัวตน
Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā
สังขารไม่ใช่ตัวตน
Viññāṇaṃ anattā
วิญญาณไม่ใช่ตัวตน
Sabbe saṅkhārā aniccā
สังขารทั้งหลายทั้งปวง
ไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti
ธรรมทั้งหลายทั้งปวง
ไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha
พวกเราทั้งหลาย
เป็นผู้ ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā